โอเคเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมกลับมาอยู่กับเกมนะครับอัศวิน7บาปกันอีกเช่นเคยนะในวันนี้จะเป็น part ที่ 5 แล้วนะครับผมก็จะมาแนะนำในด้านของการหาตังค์นะครับของ patch ปัจจุบันนี้นะครับผมว่าเราสามารถหาตังค์ได้จากที่ไหนบ้างนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนถามมานะผมขออนุญาตทำคลิปแนะนำว่าตอนนี้ปัจจุบันเราสามารถหาตังค์ได้จากทางไหนบ้างนะครับผม เริ่มแรกเลยนะฮะอันดับแรกเรามาดูที่นี่ก่อนเนี่ยจะมีร้านค้าเนี่ยนะครับที่เราตั้งโต๊ะขายของเนี่ยนะครับเราสามารถตรงเนี้ยกำหนดได้นะครับว่าจะเอาอะไรขายนะครับเอาอะไรขึ้นโต๊ะ บ้างตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในการหาตังค์นะครับแล้วก็ทำเมนูใหม่ๆนะฮะที่มันขายได้ราคาดีๆเนี่ยจะกำหนดว่า1วันได้ 4,000 นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าอย่างเงี้ยถ้า 4,000 5 อย่างใช่ไหมครับ1วันเราก็จะได้ 20,000 ละ นะครับอย่างน้อยก็ถือว่าช่วยเราได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งละนะครับอันที่2เลยนะครับอันนี้จะเป็นการหาเงินฉบับผมนะเพื่อนๆอาจจะมีการหาเงินที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ก็มาดูที่โหมดต่อสู้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกที่ผมจะหานะของวันแรกเลยนะผมจะไปนี่ก่อนเลยครับเป็นหอคอยโซกาเลสนะครับผม เราจะใช้กุญแจฟรีก่อนนะครับผม เข้าไปแล้วสักครู่นะฮะ นี่เลยนี่ดันทองนะครับซึ่งมีอยู่ดันเดียวนะครับมีอยู่ดันเดียวแหละการที่ลงของเขาเนี่ยจะใช้กุญแจ นะครับ ลง1ครั้งใช้กุญแจ2ดอกนะครับผมซึ่งมันจะรีให้ฟรีนะครับทุก1ชั่วโมง นะครับฉะนั้นนะเพื่อนๆวันหนึ่งเข้าให้ได้สัก2ครั้งเอ้ยไม่ใช่5รอบใช่ไหม5รอบคือ10ดอกนะอย่างน้อยลงให้ได้5รอบ10รอบต่อวันนะครับไม่ต้องลงทุกชั่วโมงก็ได้นะจับสัก8ชั่วโมง10ชั่วโมง นะครับว่างก็มากดออโต้ลงไปทีหนึ่งนะครับเมื่อลงครบ 100% เนี่ยมันก็จะได้เป็นของรางวัลเป็นกล่อง SSR นะครับผม นะฮะของรางวัลในดันนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปดูนะฮะเห็นไหมเป็น SSR 3% นะครับกล่องเงินจะได้ SR 2 กล่อง 29% นะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง นะครับผมประมาณนี้นะจบไปแล้วนะครับส่วนใครตั๋วเหลือหรือไอ้ลูกแก้วเนี่ยนะครับลูกแก้วเนี่ยเหลือนะเราสามารถลงดันกิจกรรม นะครับหาเงินตรงนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับผมก็จะ drop นะฮะเป็นกล่อง SSR เหมือนกัน SR แต่ว่าเรามีโอกาส drop ไอ้ตรงสร้อยคอแห่งการวิวัฒน์ด้วยอันนี้หายาก นะครับถ้าดวงดีฟลุก drop ก็ได้ก็ดีนะเอาไปพัฒนาตัวละครได้ต่อ นะครับผมก็จบไปในส่วนของหอคอยโซกาเลสนะครับผม ต่อไปนะครับอันที่2เรามาดูที่ต่อสู้เหมือนเดิมนะครับผมมาที่อีเวนต์นะครับ patch นี้นะ patch ปัจจุบันนะที่เราจะพอหาเงินได้เนี่ยนะครับแล้วก็มาดู นะครับผมนี่เลยนะฮะแรกมาจากอันล่างก่อนละกันกระเป๋าเงินของฮอกนะครับอันนี้ก็ลงได้นะครับมันจะลงได้แค่5ครั้งต่อวันนะครับฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงด้วยนะครับอันนี้จะลงได้แค่5ครั้งนะครับพอดีผมลงไปแล้วนี่ นะครับของ drop ก็จะประมาณนี้เลยกล่องเหมือนเดิมนะฮะกล่อง SSR นะครับ SR นะครับกล่อง R นะครับรวมๆหนึ่งก็ รวมๆวันหนึ่งก็เยอะอยู่ นะครับผมก็เป็นการสะสมนะไปในส่วนหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปนะฮะจบตรงนี้5ครั้งแล้วใช่ไหมนะครับก็มาที่กฎเกณฑ์แห่งบาปอันนี้จะเป็นดันคิงอ้วนนะครับที่คนชอบเรียกกันว่าเป็นดันคิงอ้วนนะครับเราไปดูกันนะ อ่ะอันนี้จะใช้ energy เยอะหน่อยนะครับผมแต่ก็คุ้มนะมันก็จะได้เงิน นะครับได้เงินได้อะไรตลอดเลยนะครับเนี่ย 100% เลยการันตีเลยนะครับบางทีก็ได้2กล่องนะฮะบางทีก็ได้4กล่องอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองดูเลยแล้วกันนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับถ้าใครมีอาหารเหลือนะครับก็กดไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับปริมาณทองที่ได้ 100% นะครับ กดทานไปด้วย นะครับผมเผื่อมันก็อย่างน้อยก็ช่วยได้นิดนึงนะครับยังไงก็จัดเซตเต็มไปเลยนะเพราะว่าบางทีบอสคิงมันก็ป่วนๆโหดๆเหมือนกันนะครับผมลองไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงมันจะ drop อะไรบ้างนะครับ ดันนี้เห็นเพื่อนก็บอกว่าคุ้มอยู่นะแต่ว่ามันเปลือง Energy นะครับซึ่ง Energy เนี่ยเราก็ยังพอหาได้ซึ่งตอนเนี้ย มันมีกิจกรรมEnergy คูณ2เท่าด้วยในการเอาเพชรไปแลกนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเปิดให้ดูนะเดี๋ยวรอให้จบดันนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะไม่ยาวนะฮะก็เป็นการแนะนำการหาเงินในแพทปัจจุบันนะครับผมถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้มันจบดันนี้แป๊บนึงนะ เลือดค่อนข้างเยอะนะไอ้คิงอ้วนเนี่ยนะครับตัวป่วนเลย เนี่ยโดนไป 4-5 หมื่นอย่างยุบไปแค่ประมาณ 40% เองนะครับ เลือดน่าจะประมาณแสนกว่านะตัวนี้นะฮะ โอ้ย ใครเวลาเหลือนะก็บอทได้เลยนะครับหาเงินนะครับผม เพราะเงินเกมนี้สำคัญนะใช้แทบทุกอย่างนะอัพตัวละครอัพเครื่องประดับนะครับบริจาคนะฮะโอ้สารพัดใช้เลยนะครับผม มาดี 2-3 ล้านเนี่ยเห็นว่าเยอะนะแต่ว่าผ่านแป๊บเดียวแหละนะครับ ใช้แป๊บเดียวเกลี้ยงนะครับผม อ่ะรีบๆจบสิลูก ฆ่ามันลูกพ่อ ยังมีเวลาฮิวเนี่ย อิกุโย เนี่ยผมเคยเอาชุดเล็กมาลงนะตายนะครับเห็นค่าพลังอย่างนี้นะ 60,000 กว่านี่ผม 90,000 นะสู้ไม่ไหวนะฮะ เอาชุดเล็ก 6-7 หมื่นมาเนี่ยมีตายนะครับ ฉะนั้นก็ นะฮะพยายามเอาชุดใหญ่มาแล้วกันนะฮะ โอเคจบแล้วนะเดี๋ยวดูว่าได้อะไรนะครับ
戦士の魂が燃えるわ。
เห็นไหมเราได้ SR มา2กล่องนะครับบางทีก็ได้บางทีก็ได้นะฮะบางทีก็ได้กล่องเดียวนี้ก็ได้2กล่องก็แล้วแต่ดวงนะครับรอบหนึ่งก็ 30,000 นะบวกตัวนี้อีก 4,800 นะครับราวๆก็ 35,000 นะครับเป็นอย่างน้อยต่อรอบ นะ10รอบก็ 350,000 ก็ถือว่าโอเค นะครับผม สำหรับส่วนเลือก Energy คูณ2ที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะขออนุญาตบอกแล้วกันนะครับเราก็มาที่ กิจกรรมเหมือนเคยนะฮะมันจะมีบอกที่ประกาศหรือเปล่าวะ นี่นะที่ประกาศก็ได้นะครับนี่พลังงาน1+1นะครับผมแล้วกดที่แว่นขยายดูเหลืออีก5วัน นะครับแล้วเข้าไปดูได้เลยนะครับ เข้าดูที่ไหนเข้าดูที่นี่เลยร้านค้านะครับ แล้วก็จะเป็นที่ร้านค้าไอเทมนะครับผม นี่เห็นไหมครับจะขึ้นอยู่ว่าอีเวนต์1+1ฉะนั้นเนี่ยเราเสีย1เพชรนะครับเราจะได้พลังงาน50บวกอีก50เป็น100นะครับผมอันนี้คุ้มนะครับเหลืออีก4วันใครที่ยังขาดของขาดอะไรก็ตามกดไปก่อนนะครับผมยังดีกว่าเอา เพชรไปสุ่มเกลืออย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมมีอยู่40เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ กดเนี่ยเสียไป1เพชรนะครับ ปุ้งเห็นไหมขึ้นมา140นะครับผมว่าคุ้มนะ1เพชรได้100 Energy นะครับถือว่าโอเคเลยแหละนะครับลงทุนสัก10เพชร20เพชรเนี่ยผมว่าก็ได้เป็นพัน นะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับการหาเงินในแพทปัจจุบันนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนตกหล่นเพิ่มเติมนะน้องๆสามารถแนะนำผมเพิ่มได้เลยที่คอมเมนต์นะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ